Dino Box สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาติดตั้งกับนี่นะครับ มิตซูบิชิไททันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับผม จะเป็นตัวเก่าครับ รถคันนี้ลูกค้านะครับ มาติดกล่องนี้นะครับ Dino Box นะครับ เป็นตัว เอ ไอ นะครับ เก้าสิบเก้า ระดับนะครับผม นี่ครับ เมื่อกี้ผมเบิ้ลนะ ควันมาขนาดนี้เลยครับ ของเดิมๆควันดำมากลูกค้าซื้อรถมานะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมาบ้างแต่ควันดำมากนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูคันเร่งเดิมๆนะครับคันเร่งตัวนี้เป็นคันเร่ง เอ ไอ นะครับ อ่า ก็คันเร่งไวนะครับ ตอบโจทย์ได้ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม ที่สำคัญนะครับคันนี้หลักๆเลยคือต้องการคันเร่งไวแล้วก็มาปิดควันนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปิดควันนะครับ เดี๋ยวขอดูควันเดิมๆก่อน วนไปโหมด เอ ไอ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูควันเดิมๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ เอ ไอ ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูควันเดิมๆนะครับ ว่าจะดำขนาดไหน อ่ะ นี่ฮะ ขออีกรอบครับ อ่ะ อุ้ยดำมากนะฮะ ก็ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ช็อปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดควันนะฮะ เข้าโหมดนะครับ โหมดควัน โหมดปิดควันก็เป็นโหมด S นะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้อยู่ระดับแปดนะครับ ผมมีให้สิบสี่ระดับนะครับ อ่ะ เปิด นี่ฮะ เหยียบคันเร่งนะ เดี๋ยวดูรอบด้วยนะครับ ควันไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวดูรอบอีกที เหยียบแช่ไปเลย อ่า นี่ครับ รอบก็มา สี่พัน นะฮะ โอเคครับ ปิดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะมีพวกโหมดกันลื่น โหมด Eco นะครับ ที่แถมให้มานะครับ ฟังก์ชันทั้งหมด แปด ฟังก์ชันนะครับ กล้องเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ ประมวลผลด้วย เอ ไอ เก้าสิบเก้า ระดับนะครับผม คุ้มครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับลูกค้าก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ